มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตจัดงานโครงการบูรณาการความรู้สู่การสร้างเสริมสุขภาพเด็กปฐมวัย คณะพยาบาล ซึ่งภายในงานได้รับเกียรติจากผู้อำนวยการโรงเรียนละอองอุทิศ กล่าวเปิดโครงการ นับว่างานนี้เป็นการให้น้องๆ อนุบาลโรงเรียนละอองอุทิศได้มารับความรู้กันค่ะ นอกจากนี้น้องๆ ยังได้ตรวจสุขภาพกันอีกด้วย ก่อนที่จะไปดูภาพบรรยากาศภายในงานนั้น ไปถามที่มาของโครงการดีๆ แบบนี้กันก่อนค่ะ
คณะพยาบาลก็เป็น เอกลักษณ์อันหนึ่งของสวนดุสิต นะแล้วเราเนี่ย เป็นโรงเรียนสาธิต ซึ่งเกี่ยวข้องกับปฐมวัย ซึ่งเป็นเอกลักษณ์สำคัญอีกแขนงหนึ่งของมหาลัยราชภัฏสวนดุสิตทุกปีเขาก็จะมาจัดกิจกรรมให้นักศึกษาพยาบาลเนี่ยมาจัดกิจกรรมให้น้องๆ ปีนี้ก็จะมาในแนวการดูแลสุขภาพ
หลังจากไปฟังท่านผอ.พูดกันไปแล้ว ไปฟังเพื่อนๆจากคณะพยาบาลพูดถึงโครงการนี้กันค่ะ
วัตถุประสงค์ของโครงการนี้นะครับ เพื่อที่จะเสริมสร้างพัฒนาการเด็กนะครับ ประกอบไปด้วยทั้งร่างกายจิตใจและก็สังคมนะครับ
ค่ะในวันนี้นะคะที่น้องๆเข้าร่วมกิจกรรมฐานต่างๆนะคะ น้องทุกคนก็จะได้ความรู้เกี่ยวกับการสร้างเสริมสุขภาพของตนเองนะคะ แล้วก็ป้องกันโรคต่างๆ ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้นะคะ กิจกรรมนี้นะคะจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าเกิดว่าไม่ได้รับความร่วมมือจากทางโรงเรียนสาธิตละอองอุทิศนะคะ จากท่านผู้อำนวยการท่านคณะครูอาจารย์ แล้วก็ท่านผู้ปกครองทุกท่านแล้วก็น้องๆที่นี่ทุกคนนะคะ
สำหรับภายในงานมีการแสดงจากนักศึกษาคณะพยาบาลศาสตร์ ร่วมแสดงในงานครั้งนี้อีกด้วย ไม่เพียงเท่านั้นยังมีซุ้มต่างๆ ให้น้องๆ ได้ความรู้เกี่ยวกับสุขภาพร่างกายอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการแปรงฟัน การสอนล้างมือเพื่อสุขภาพ และกิจกรรมเล่นเกมต่างๆ ที่เป็นการฝึกพัฒนาเด็ก เราไปถามเพื่อนๆในแต่ละซุ้มกันค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ฐานนี้นะคะมีชื่อว่าอาหาร 5 หมู่หนูหนูจำได้ค่ะ วัตถุประสงค์ของเราก็คือจะให้น้องๆรู้และรับประทานอาหาร 5 หมู่ได้ครบถ้วนนะคะ วิธีการเล่นนะคะ เราจะให้น้องๆนะคะ จับคู่กัน 2 คนนะคะ ทางเราเองนะคะก็จะบอกให้น้องๆเนี่ยไปหยิบอาหาร 5 หมู่ในแต่ละหมู่มานะคะ ถ้ากลุ่มไหนหยิบได้สำเร็จก่อน กลุ่มนั้นเป็นฝ่ายชนะแล้วก็รับรางวัลค่ะ
เราก็มาอยู่กับซุ้มหนูน้อยมือสะอาดนะคะ ฐานนี้นะคะจะเป็นฐานสอนให้น้องๆรู้จักวิธีการล้างมือค่ะ วัตถุประสงค์ของฐานนี้นะคะ เพื่อให้น้องๆนะคะ ปฏิบัติวิธีการล้างมือได้ถูกต้องนะคะปลูกจิตสำนึกให้น้องๆรักในสุขอนามัยค่ะ น้องๆสามารถปฏิบัติวิธีการล้างมือได้อย่างถูกต้องนะคะ แล้ว ก็นำเทคนิคการล้างมือกลับไปใช้ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่ที่ซุ้มแปรงฟันนะคะ เราจะมาสอนน้องแปรงฟันนะคะ โดยวัตถุประสงค์ของฐานเรานะคะ ก็เพื่อที่จะให้น้องนะคะ ได้ใช้วิธีการแปรงฟันอย่างถูกวิธีสุขภาพปากของน้องก็จะได้ดีนะคะ โดยเรามีวิธีการสอนน้องโดยการแบบประชิดตัวค่ะ สอนแบบตัวต่อตัว คือว่าจับมือน้องทำอย่างนี้นะคะ น้องจะได้ทำได้ ค่ะน้องก็ให้การตอบรับดีนะคะ น้องทุกคนน่ารักมากเลยค่ะ ให้ความร่วมมือดีค่ะ
และนี่ก็เป็นกิจกรรมดีๆ อีกหนึ่งกิจกรรมที่ให้เพื่อนๆจากคณะพยาบาลได้ออกมาทำสิ่งดีๆเพื่อสังคม โดยการให้ความรู้กับน้องๆในระดับอนุบาล ได้รู้ถึงวิธีการรักษาสุขภาพในแบบง่ายๆ เอากลับไปใช้ที่บ้านได้อีกด้วยค่ะ